โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ทางด้านในเกม เกิดใหม่ก็กลายเป็นสลามไปซะแล้ว EP ที่ 2 แล้วนะ โอเคครับ EP นี้เราก็จะมาเปิดทางด้านของกาชาปองตัวละครนะครับผมโดยมีดาวทั้งหมดก็เป็นเงิน cash ภายในเกมนี้ครับ ก็ประมาณ 4,766 เพชรนะ แล้วก็จะมีตั๋วสุ่มฟรีอยู่ 10 ใบที่ผมไปสะสมไว้ ก่อนหน้านี้ผมก็เปิดไปแล้ว 2 รอบแล้วครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ได้อัดคลิปไว้เนื่องจากตัวละครมันผ่านด่านไปไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็เลยต้องมาจำใจเปิดก็ว่าจะเก็บดองไปอีกสักพักนึงนะ แต่ว่าต้องเปิดแล้วอะผมผ่านด่านไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องหาตัวใหม่มาช่วย ตอนนี้ skill ริมูรุผมก็เลเวล36 ตรงนี้นะ เลเวล36 แล้วครับ โอเค เลือด 24,000 พลังโจมตี 1,731 ป้องกัน 519 คอผมก็จะมีทั้งหมดตามนี้ อันนี้ผมเล่นไปสักพักนึงแล้วนะครับ เก็บได้เยอะละ ตอนนี้ก็มีคอ มี skill พวกนี้ตามนี้ครับผม ส่วนกลืนผมเวล19 แล้วครับตอนนี้ ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ไปทางด้านของ อุ๊ย โทรศัพท์ร่วง ตั้งก่อน <laughs> โอเค ด่านผมก็ไปด่านที่บทที่ 5 นะครับ ยังไม่ผ่านเลยบทที่ 5 ด่านที่เท่าไหร่นะ ผมลืมละ ด่านที่ 17 บทที่ 5 ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือว่าตันแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูกันในด่านสักด่านดีกว่านะ ว่าผมจะเป็นยังไง ตัวละครที่ผมใช้เดี๋ยวก็จะมีทั้งหมดตามนี้นะครับ มีชิออน กาบิลุ โซเอ แล้วก็เอเลน หมดยัง หมดแล้วมั้ง 5 ตัว แล้วก็ริมูรุตัวหลักของเรานะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครก่อน เดี๋ยวผมต้องเอากาบิลุไปไว้ฝั่งนู้น เดี๋ยวลองดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่าผมจะรอดหรือไม่เดี๋ยวจัดทีมตามนี้ดีกว่า เอาโซเอเป็นป้องกันนะ คอที่ผมใช้ในด่านก็จะประมาณนี้ครับ พรสวรรค์ผมใช้อันแรกนะครับ จะทำให้กาบิลุแทงได้ทั้งหมด 3 ครั้ง passive ของเขาคือจะแทง 2 ครั้งนะครับผม โอเค ก็เลยต้องใช้ของริมูรุเพิ่มอีก 1 ทีนะ จะได้แทงแรงขึ้นนะครับผม ส่วน combo ก็ตามนี้เลยครับ มีชิออน ซัดล้ม เอเลน ซัดถอย ชิออน ซัดล้มอีกทีนึง แล้วก็กาบิลุซัดล้ม แล้วก็โซเอ ซัดล้ม แล้วก็ริมูรุซัดถอยนะครับผม ก็จะมีทั้งหมดตามนี้เนาะ ตัวละครหลักๆที่ผมใช้ก็มีทั้งหมดตามนี้นะครับผม เดี๋ยวลองดูสักด่านนะ บอกเลยว่าหนักมากตอนนี้ก็เวลตันกัน 50 ไป 2 ตัวแล้ว ที่เหลือก็ประมาณ 30 ของหายากมาก วันหนึ่งได้ 3 ชิ้น วันหนึ่งอัพได้ตัวเดียวเองนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยมาเปิดตัวละครใหม่ดีกว่า โอ๊ย มีเสียงหมา อีกแล้ว ไม่เข้าเลยครับด่านนี้ ดูผมโดนสวนนะท่านผู้ชม บอกเลยจุกมากโดนดอก 3,000 เนี่ยอยากได้ตัวฟื้นฟูเลือดนะครับเห็นไหมทีมเขาเวลาแทงโจมตีฝั่งเราเขาจะได้ฟื้นฟูเลือด ค่อนข้างโกงนะครับผมว่าส่วนตัวนี่กาบิลุเราแทงมา3ครั้งเนี่ยติดคอมโบตรงนี้ โอเคของเขาตายไปหนึ่งของเรา ชีออนจะตายแล้วครับผม ไม่น่ารอดนะเกมนี้ ลองมาหลายรอบแล้วแหละก็ยังไม่รอดครับผม เอ้าเกมเด้งโอ้ย ช่วงนี้เด้งบ่อยมากอะใครเป็นเหมือนผมบ้างอะ เล่นเกมนี้ เดี๋ยวลองเข้าเกมอีกสักรอบนะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะ เสียเวลาเยอะนะครับ โอ้โหโหลดนานมากด้วย เด้งวันหนึ่งเป็นสิบสิบรอบละมันจะมีช่วงที่แบบไม่เด้งก็คือไม่เด้งเลย ช่วงเด้งก็คือจะเด้งตลอดเลยเวลาจะเล่นอะ โอเคเรียบร้อยเวลตัวละครผมก็ตอนนี้36นี่ตามนี้ บอกไปแล้วนี่หว่าลืม โอเคครับเดี๋ยวไปอัญเชิญกันเลยดีกว่าเนาะ โฮ้ยตัวที่ผมอยากได้ก็จะมีเนี่ยแหละแท็บ S ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็น SS ที่มีตอนนี้ก็คือเป็น E ฟิก E ฟี่อะไรเนี่ยเรียกไม่ค่อยถูกนะครับผม โอเคเริ่มกันที่10ครั้งแรกกันเลยดีกว่าครับ ไปดูดิเราจะได้ตัวละคร S หรือไม่ นะอย่าหลุด เป็นอะไรเนี่ยเกณฑ์กระพริบกระพริบโอเค เริ่มครับครั้งแรก ขอแบบสวยๆเลยมาถึงสีทองแบบตัวไหนก็ได้อะ โอเคเอ้ยมี ผมปิดเสียงเอฟเฟกต์ไปแล้วนะ โอ้โหสีม่วงท่านผู้ชม โอ้โหซ้ำทุกตัวครับท่านผู้ชมซ้ำหมดทุกตัวครับผมรอบแรก โอ้ยจะละปวดใจ เดี๋ยวเราไปอัพตัวละครก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวละครอัพขั้นก่อนตอนนี้ อัพเก็บไว้นะครับท่านผู้ชม ทำชีออน3ดาวได้1ตัวโอเคทำนี่ได้ เดี๋ยวค่อยดีกว่าอัพเองดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเลื่อนอัพก่อน เอานี้อัพก่อนครับ โอเคได้1ดาว เราอัพเองชัวร์ว่าอย่าให้อัพให้เลย แล้วก็นี่อีก1ดาว ปึ๊บอัพไปอัพไป ตัวละคร2ตัวละคร rank อะไรนะ rank B พวกนี้ไปอัพ rank A rank S ก็ได้นะครับผม มันก็ดีเหมือนกันเนาะแบบเก็บทำดาวให้เท่าๆกันนะครับ ตัวละคร rank B น่าจะอัพได้แค่ rank A ถ้าจะไม่ผิดนะแล้ว rank A อัพไปได้ยัน rank S นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อเลยดีกว่า เหลือ20ครั้งรับของก่อนจ้ามีไหมมี quest ประจำวันโอเค ต่อไปครับ อัญเชิญอีก10ครั้งครับท่านผู้ชม1 2 3ขออย่าซ้ำทีเถอะผมไม่ได้การันตีแน่เลยมัน27ครั้งผมน่าจะเปิดได้อีก20ครั้งอะไป ลุย ซื้อสำเร็จ 1 2 3 ขอสวยๆ ขอแบบสีทองสวยๆ สีแดงก็ได้ ถ้าเป็น SS รู้สึกจะเป็นสีแดงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เสียงดังมากอะ ปึ๊บ โอ้โห สีม่วงอีกแล้วครับ ดวงเกลือชัดๆเลยวันนี้ เปิด2รอบแล้ว โอ้โห ซ้ำทุกตัวท่านผู้ชม ซ้ำหมดเลยครับผม เห็นแล้วมันทรมานหัวใจ โอ้ย ไป อีกครั้งหนึ่ง ได้มั้งเหอะ ขอละ ได้ ต้องได้มั้งเหอะนะ ดองมาแบบ 4-5 วันอะ โอ้โห กว่าจะได้ขนาดนี้ คือต้องขยันเล่นมากนะครับท่านผู้ชมเกมนี้ โอ้โห เอครับผม เกลือครับผม คลิปนี้เกลือ โอ้โห ซ้ำหมดทุกตัว ซ้ำหมดทุกตัว <laughs> โอ้ เห็นแล้วมันทรมานหัวใจ เดี๋ยวเหลืออีก700 น่าจะเปิดอีกสัก3ครั้ง เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยดีกว่า ขี้เกียจรอละ วัดดวงดู โอ้โห บีมาไกลๆเลยครับผม โอ้ย เก็บอยู่ตั้งนาน โอ้โห เกลือจริง ไอดีผม ไปเห็นคนอื่นเขาเปิดนะ เขาเปิดได้กันมั่ง เอส ตัวไม่ซ้ำอะไรแบบเนี้ย เขาได้ทั้งตัว2ตัว เอื้อ ขอสวยๆ บีอีกแล้วครับท่านผู้ชม อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ เอื้อ ซ้ำดีจริงๆ ซ้ำดีจริงๆ อีกทีนึง ขอละ ขอสวยๆ ขอสวยๆ กดตรงไหน กดย้ำๆ กดขอบ กดที่ออน กดนู่นนี่นั่น กดให้หมดเลย กดหน้ากาก ไม่มีอะไรขยับได้เลย โอเค อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห จบครับท่านผู้ชม เกลือครับผมคลิปนี้ รวมๆมูลค่า 6,000 เพชรภายในเกมนะครับผม เรียบร้อย
What? What the fuck?
โอเค ตัวใหม่เราก็ไม่ได้คลิปนี้เกลือครับผม เกลือมากๆอะ รับของก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ถ้าชอบมากๆกดแชร์เพื่อนๆของท่านได้รับชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับเกือบลืมจริงๆเลยท่านผู้ชม ลืมแจกโค้ดนะครับในคลิปเมื่อกี้นี่ผมมาอัดใส่ตอนทีหลังแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ท่านผู้ชมแคปรูปแล้วเอาไปใส่กันได้นะครับ ของเพียบเลย โอเค ตามนี้ครับ